สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี โรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ความเป็นมาของโครงการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ได้แก่ระยะที่ 1 เริ่มต้นเมื่อพุทธศักราช 2562 ถึง 2563 โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล 1 โรงเรียน 1 ตำบล โดยมุ่งเน้นการพัฒนาโรงเรียนในท้องถิ่นระดับตำบลให้มีคุณภาพและได้มาตรฐานตามบริบทของตนเอง มีโรงเรียนที่เป็นศูนย์กลางของชุมชน โดยคัดเลือกโรงเรียนประจำตำบล ตำบลละ 1 โรงเรียน ระยะที่ 2 พุทธศักราช 2564 โรงเรียนคุณภาพของชุมชน โรงเรียนมัธยมดีสี่มุมเมือง และโรงเรียนสแตนด์อโลน เป็นโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษา โรงเรียนคุณภาพของชุมชน โรงเรียนมัธยมดีสี่มุมเมือง โดยคัดเลือกโรงเรียนเข้าร่วมโครงการ ระยะที่ 3 พุทธศักราช 2565 ถึง 2566 โรงเรียนคุณภาพ คือโรงเรียนได้รับการพัฒนาให้มีคุณภาพและมีความปลอดภัย สถานศึกษาปลอดภัย นักเรียนนักศึกษาไทยอบอุ่น หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน ผ่านกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยมีโรงเรียนกลุ่มเป้าหมายจำนวน 349 โรงเรียนดังนี้ โรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษาจำนวน 83 โรงเรียน โรงเรียนคุณภาพระดับมัธยมศึกษาจำนวน 77 โรงเรียน และโรงเรียนที่สามารถดำรงตนอย่างมีคุณภาพ สแตนด์อโลน จำนวน 89 โรงเรียน ระยะที่ 4 พุทธศักราช 2567 โครงการ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ การดำเนินการขับเคลื่อนโครงการ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ด้านผู้เรียน พัฒนาสมรรถนะ 5 ประการ ความสามารถในการสื่อสารการคิด การแก้ไขปัญหา การใช้ทักษะชีวิต การใช้เทคโนโลยี ด้านครูผู้บริหาร ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย โดยมีกลุ่มเป้าหมาย ระดับประถมศึกษา 901 โรงเรียน และระดับมัธยมศึกษา 907 โรงเรียน รวมทั้งสิ้น 1,808 โรงเรียน โรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินการคัดเลือกโรงเรียนที่มีความพร้อม เพื่อพัฒนาให้เป็นโรงเรียนคุณภาพต้นแบบอย่างน้อย 1 โรงเรียนในแต่ละอำเภอ สำหรับโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี ได้รับคัดเลือกดังนี้ 1. โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย สระบุรี 2. โรงเรียนสุธีวิทยา 3. โรงเรียนดอนพุธวิทยา 4. โรงเรียนหนองโดนวิทยา 5. โรงเรียนบ้านหมอ พัฒนานุกูล 6. โรงเรียนเสาไห้ วิมลวิทยานุกูล 7. โรงเรียนหนองแซงวิทยา 8. โรงเรียนเทพศิรินทร์พุแค สระบุรี 9. โรงเรียนหนองแค สอนกิจพิทยา 10. โรงเรียนประเทียบวิทยาทาน 11. โรงเรียนแก่งคอย 12 โรงเรียนมวกเหล็กวิทยา และ 13 โรงเรียนวังม่วงวิทยาคม โดยมีแนวทางการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ทั้งหมด 5 ด้าน ประกอบด้วย 1. ด้านโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนนักเรียน มีอาคารเรียน อาคารประกอบ เพียงพอ มั่นคงแข็งแรง และปลอดภัย มีความพร้อมด้านระบบสาธารณูปโภค มีระบบสนับสนุนนักเรียนและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย มีระบบความปลอดภัยที่ได้มาตรฐาน 2. ด้านผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา มีทักษะที่จำเป็นต่อการบริหาร สามารถใช้นวัตกรรม ในการบริหารจัดการได้ ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน สามารถสร้างหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมการสอนได้ และมีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning 3. ด้านการบริหารจัดการ มีโครงสร้างการบริหารองค์กรที่ชัดเจน มีกลยุทธ์ แผนงาน โครงการที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้น และความต้องการของนักเรียน ชุมชนและท้องถิ่น มีบริการอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ มีระบบแนะแนวการบริหารทรัพยากรบุคคล ครูครบชั้น ครบวิชา การบริหารงบประมาณ วัสดุ อุปกรณ์ มีความพร้อมและสามารถรองรับการจัดการเรียนการสอน 4. ด้านการจัดการเรียนรู้ มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรแกนกลาง เน้นการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีการใช้สื่อและเทคโนโลยีดิจิทัลในชั้นเรียน และบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก 5. ด้านผู้เรียน มีผลการทดสอบระดับชาติและผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของนักเรียนสูงขึ้น นักเรียนผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้น มีอัตราการศึกษาต่อร้อยละ 80 ขึ้นไป สนับสนุนด้านรางวัลและผลงานของนักเรียน ส่งเสริมความสามารถ ด้านวิชาการ ทัศนศิลป์ ดนตรี นาฏศิลป์ กีฬา และอื่นๆ สนับสนุน ส่งเสริมทักษะอาชีพและการมีรายได้ระหว่างเรียน เพื่อให้โรงเรียนมีความพร้อม สามารถรองรับการใช้ทรัพยากรร่วมกันของโรงเรียนเครือข่ายได้ นำไปสู่ภาพความสำเร็จตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ร่วมขับเคลื่อนคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนได้รับความนิยม เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน